สวัสดีค่ะ ปีนี้มันแปลกมากเลย Honey Ringless Honey Mushroom ไม่สวยเหมือนทุกปีทั้งๆที่ฝนดีดีนะคะ นี่มาเจอไว้เมื่อวันเมื่อวันศุกร์ ศุกร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์วันนี้วันจันทร์ฮะ ก็โตขึ้นมาเท่านี้แต่ต้องเก็บแล้ว วันนั้นงัดยากยากค่ะ งัด นี่ไง เห็นไหมคะ มันแปลกทั้งๆที่ฝนดีดีนะ อันนี้เอาไว้เป็นเชื้อ นั่น เนี่ย ถ้าหากงัดแล้วมันมันมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะติดดินขึ้นมา คราวนี้ก็ไปเก็บตรงนั้นนะคะ วางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยว เดินไปเก็บ ไปเก็บอีกกอหนึ่ง ดูสิ นี่ก็แก่เต็มที่แล้ว เห็นอย่างนี้งัดยากนะ โอ้ งัดไม่ขึ้น นี่ค่ะ แก่เต็มที่ นี่ไว้เป็นเชื้อ ริงเลสแบบสีเหลืองเนี่ยอร่อย โอ้ อึ๊บ ไม่มีแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นมาอีกหรือเปล่า อะลมแรง นี่ นี่ค่ะ ใส่ถุง โอ้ขอโทษนะคะ ถ้าไม่มาเก็บวันนี้เนี่ยเน่าเลยนะเนี่ย นี่ยังกินได้ ไม่สวย เคยเจอสีเหลืองสวยนี่ไม่สวยเลยค่ะ ไม่เป็นไรสวยหรือไม่สวยต้ม ต้มเสร็จแล้วก็เหมือนเดิม ดูนั่นนะคะ เห็ดพวกนี้สปอร์จะเป็นสีเหลือง โอ้ไม่ใช่ค่ะโอ้พูดผิด สปอร์จะเป็นสีขาวนะคะ เนี่ย จะไม่เป็นเมือกเหมือนเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งนั้น เวลาต้มแล้วมันจะเป็นเมือก อันนี้ไม่ไม่เป็นเมือก ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ ขอให้ทุกท่านปลอดภัย สวัสดีค่ะ